ขนาดพระยังเชื่อเลยว่าอนาคามีกลับมาเกิดคือนายในเชื่อมจิต พระในประเทศไทยเชื่อเรื่องเชื่อมจิตแบบนี้จริงๆหรอ ศาสนานั้นสุดยอดแต่คนบางกลุ่มจึงเอาศาสนามาหากิน พระมีความรู้ไม่แน่นอย่าไปสอนมั่วๆนะถ้าพาคนหลงทางผิดทางผู้สอนอาจจะได้รับกรรม พระต้องเปิดใจฟังผู้อื่นด้วยนะท่านหลวงพ่อนักธรรมตรี ในเมื่อเราเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าทำไมไม่เคารพและเชื่อฟังคำสอนของพระองค์ ทำไมต้องไปเชื่อคนอื่นที่กล่าวคำสอนของพระองค์ขอให้ใช้สติกันหน่อย แบบนี้และศาสนาเสียหายเอาความรู้สึกของตัวเองเตือนเข้าไป และคนที่ปฏิบัติทำตามไม่ได้ผลก็จะไม่เชื่อแล้ว นี่แหละทำให้ศาสนาเสื่อมมากที่สุด เราเพิ่งเคยได้ยินว่าพระอรหันต์กลับมาเกิดอีกได้ขอให้กำลังใจ ทนายอนันตชัยสู้เพื่อพระศาสนา สังกัดพระพุทธเจ้าดีที่สุด พระพุทธเจ้าสอนอย่างไรก็ว่าอย่างนั้น อะไรที่พระพุทธเจ้าไม่บอกไว้อย่าไปตีความหรือเอามาเป็นประเด็นเลย ต้องพูดตรงไปตรงมาแบบท่านอนันตชัยเราคนไทยเห็นด้วย และจับป้าคนที่เถียงชอดชอดไปด้วย ข้อหาสมรู้ร่วมคิดในการบิดเบือนพระไตรปิฎก สอนธรรมะไม่ยึดมั่นในพระไตรปิฎกก็เท่ากับบิดเบือนคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วนะท่านพระ พระจะเทศนาสอนธรรมได้ต้องเรียนธรรมให้ถึงแก่น โดยเฉพาะนักธรรม ที่ตรงตามพระไตรปิฎกไม่บิดเบือน สำนักพุทธและเถรสมาคมต้องตรวจสอบดูแลอย่างเคร่งครัด ถือครองจีวรแต่บอกว่าไม่ขึ้นตรงต่อคณะสงฆ์ไทย จะสอนธรรมะของพระพุทธเจ้า มีธรรมะมากมายที่ควรสอนญาติโยม ให้ปฏิบัติดันมาพูดเรื่องพระอนาคามีกลับมาเกิด หนำซ้ำยังบอกถึงพระพุทธเจ ห้าอีกว่าเป็นพระอรหันต์มาก่อนแล้ว ยังพระอรหันต์กลับมาเกิดอีกด้วย ไปกันใหญ่เลยกรรมหรือบุญกันนี่ไม่มีอะไรจะสอนแล้วหรือ มันได้อะไรล่ะเนี่ยที่พูดมาที่พูดมามัน ได้ประโยชน์ต่อญาติโยมที่ฟังท่านหรือไม่ พระคงอยากสอนธรรมะชั้นสูง เพราะคิดว่าไม่มีคนรู้ว่าสอนผิดคงคิดว่าตัวเองเป็นอรหันต์แล้วมั่ง แต่ไม่รู้ลึกซึ้งในพระไตรปิฎกดีพอก็ควรสึกออกมา ดูภาพลักษณ์พระนายนี้ใจสั่นๆหวั่นๆ ที่ถูกชัก เพราะคณะที่ถามล้วนมีภูมิรู้ภูมิธรรม แต่พระนายนี้ตีสีหน้าตอบคำถามงกงกเงินเงินนั่งก็อยู่สูงกว่าเจ้าคณะแขวงไม่รู้ที่ต่ำที่สูง ต้องไล่สึกเลย พระยังเถียงว่าตัวเองถูกอย่างเดียว พูดก็วกไปวนมาอย่าไปสอนใครอีกเลย ความดีบางเรื่องกับความถูกต้องมันคนละเรื่องดีแค่บางส่วน แต่เสียหายทั้งส่วนมากบิดเบือน อยากเป็นพระเป็นสงฆ์เป็นสมณะแต่งกายเหมือนพระแต่ไม่ขอเรียกตัวเองว่าเป็นอะไร จะพระก็ไม่ใช่ไม่ใช่พระก็ไม่ใช่แต่สอนหลักธรรมขัดแย้งกับชาวพุทธ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่ถกกันยิ่งถ้าบอกว่าพระอรหันต์ยังกลับมาเกิดได้ ถ้าเช่นนั้นการศึกษาที่ผ่านมาถือว่าสูญเปล่าแล้ว และเพราะการเกิดเป็นทุกข์จะเกิดเป็นอะไรมันก็ต้องทุกข์ คนเราถ้าปฏิธรรมจนสามารถบรรลุถึง ขั้นอรหันต์ที่พ้นทุกข์แล้วยังจะกลับมาเกิดเพื่อทุกข์อีก ก็ไม่รู้ว่าจะศึกษาและปฏิบัติธรรมไปเพื่ออะไรอีกนะ มีแต่จะได้สร้างความเชื่อถือให้ตัวเองโดยคิดเองงอสอนเองเบี่ยงเบนคำสอน ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปก็จะสอนหลักศาสนาของใครของมันมั่วไปหมด ควรศึกษาและปฏิบัติธรรมจนบรรลุขั้นใดขั้นหนึ่งแล้วชำนาญเป็นที่แน่แล้วจึงเผยแพร่ในสิ่งที่ตนชำนาญ นั่นคือวิชาทั่วไปก็ควรเป็นอย่างนั้นแต่ธรรมะซึ่งละเอียดมากกว่าหลายขั้นจึงพึงระวังอย่าใช้อารมณ์และจินตนาการมาเผยแพร่ ถ้าอยากเผยแพร่ต้องอิงตามพระไตรปิฎกเท่านั้น ถ้าไม่ทราบคำตอบไหนต้องใช้พระไตรปิฎก ตอบเพราะยังไงคำของพระพุทธเจ้าย่อมสอดคล้องกันพิสูจน์ทางการปฏิบัติไม่ใช่พิสูจน์จากการนึกคิด หลวงพ่อคงมีสาวใกล้มากแต่อยากเป็นพระที่มีชื่อโด่งดังในประเทศไทยจริงหรือไม่ สาเหตุที่คณะสงฆ์แตกแยกออกเป็นหลายนิกายก็เพราะพระสอนมั่วไม่ยึดหลักคำสอนตามพระไตรปิฎก สอนตามความคิดเห็นของตัวเองถ้ายึดหลักตามพระไตรปิฎกทุกวัดจะสอนเหมือนกันหมด ดังนั้นพระทุกรูปต้องยึดหลักคำสอนตามพระไตรปิฎก จะมาสอนตามสติปัญญาของตัวเองไม่ได้ถ้าไม่มีอยู่ในพระไตรปิฎกก็แปลว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้สอน ศึกษาพระธรรมมาน้อยแต่ ยากสอนฟังพระอาจารย์สอนแล้วจะสำนึกไหมสำนึกตอนนี้ยังทัน แต่ถ้ารอจนทนายกระดูกเหล็กแจ้งความแล้วคำพูดของพระรูปนี้จะมัดตัวล้วนๆเอานะ สอนไปตามความเข้าใจของตัวเองแล้วไม่ได้ศึกษาพระไตรปิฎกอย่างถ่องแท้ตีความไปแบบผิดๆแล้วก็สอนสาวกไปตามความเข้าใจแบบผิดๆสาวกก็เข้าใจไปผิดๆไม่นานหลักธรรมคำสอนที่แท้จริงก็จะเลือนหายไป พระภิกษุในประเทศต้องปฏิบัติตามพระธรรมวินัยและอยู่ภายใต้กฎหมายคือต้องมีสังกัดวัดชัดเจน บุคคลผู้นี้มิใช่พระภิกษุไม่มีหนังสือสุทธิประจำตัวไม่ได้บวชตามพระธรรมวินัย แล้วจะมาบอกว่าปฏิบัติตามพระธรรมวินัยได้อย่างไรเพี้ยนไปหมด หลงต่อไปปรุงแต่งต่อไปได้ทำตรงไหนได้แต่ความคิดมโนสัญญายึดมั่นถือมั่นในมานะ บ้านเมืองต้องมีกฎหมายเพื่อดูแลและคุ้มครองพุทธต้องมีธรรมวินัยดูสื่ออย่างเป็นธรรมก็ต้องมีสติว่าควรและไม่ควร คนไทยเชื่อในวิถีปฏิบัติในพระไตรปิฎกที่เผยแผ่ผ่านทางพระสงฆ์หรือผู้รู้ครูบาอาจารย์ เราไม่ได้สร้างศิลป์หรือประติมากรรมเราจึงจินตนาการเองว่าควรอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้ ชาวพุทธส่วนใหญ่มีแต่ศรัทธาเชื่อแต่ขาดปัญญาทั้งทั้งที่พระพุทธเจ้าเตือนไว้อย่างหนักแน่นว่า ศรัทธาเชื่อต้องประกอบด้วยปัญญาในหลักธรรมทุกหัวข้อธรรมถ้าขึ้นต้นด้วยศรัทธาต้องจบด้วยปัญญาควบคุมเสมอ นิพพานคือการเห็นเขาได้ก็อยากได้เหมือนเขาก็เลยออกสื่อออกข่าว ขอให้ท่านทนายและพี่หนุ่มและมหาหมีและคณะจงช่วยปกป้องศาสนาให้เข้มแข็งต่อไปนานๆพอได้แล้วก็เลยบรรลุนิพพานก็เงียบเลยนี้และคือการพานหรือนิพพานหลวงพ่อ แต่ถ้าภิกษุนั้นแสดงธรรมโดยอ้างความเห็นของตนว่าทำเรื่องใดสมควรเป็นความจริง กว่าพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งทั้งที่ตนเองก็ไม่เคยพบเห็นความจริงๆเช่นว่านั้นด้วยตนเองมาก่อนแต่ยั่งใด ย่อมเป็นการปราต่อพระพุทธเจ้าอย่างหนึ่งว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ชอบด้วยความเป็นจริง ภิกษุนั้นอยู่ในสภาวะที่สิ้นความเคารพสิ้นความศรัทธา ในพระรัตนตรัยแล้วควรแล้ว หรือที่ท่านจะครองผ้าเหลืองต่อไป ถ้าเจ้าสำนักของพระไม่บิดพระไตรปิฎกจะไม่มีใครยุ่งการที่พระทำกันอยู่ มันก็ดีแต่มันคนละมุมอยากให้พระเปิดใจศึกษาให้กว้างๆผลนี้พระจะได้ความรู้ความเข้าใจมากขึ้น ถ้าเจ้าสำนักพระอ้างตัวเป็นพระบวชมาและเปิดสอนธรรมของพระพุทธเจ้า ก็ควรจะเอาหลักที่ถูกต้องถูกตรงตามพระไตรปิฎกเพื่อแนวทางที่หลานๆจะได้ศึกษา ถ้าเอาแค่ความเชื่อความเข้าใจตนของแต่ละคนแต่ละแนวแปลกแยกกันไป ต่อไปพระพุทธศาสนาจะเป็นอย่างไรขอให้คิดไปไกลๆอย่าเอาเพียงตัวเองเป็นที่ตั้งอย่างนี้ เข้าใจนะหลวงพ่อบวชนานแต่แค่ปฏิบัติแค่ถือศีลแต่ไม่ได้เรียนทางธรรมมีเรียนพระไตรปิฎกทางศาสนา เพราะพระต้องเรียนทางธรรมด้วยเหมือนกับประชาชนจะมีความรู้ต้องเรียนหนังสือ พระก็เช่นกันต้องเรียนด้วยจะปฏิบัติแบบถือศีลอย่างเดียว ต้องแบบนั้นท่านทนายอนันตชัยดำเนินการตามกฎหมายต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย และศีลธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าจึงจะถูกเอาไว้ไม่ได้พระเหลวไหลมาก หากพระอยากใช้ความคิดของตัวเองมาพูดต้องสึกออกจากการเป็นพระก่อน แล้วค่อยไปประกาศเป็นคำพูดของตัวเองและเป็นศาสดาเองเลยหากินเองเลยด้วย ต้องตรวจสอบจัดให้หมดทั่วประเทศมีมากพระแบบนี้ญาติโยม และที่ร่วมกันทำลายตรวจสอบญาติโยมเหล่านี้ด้วย ความจริงต้องขอบคุณเหตุเพราะมีเหตุชาวพุทธได้ความรู้มากมายท่านทนายอนันต์ยอดเยี่ยม การเป็นผู้นำอ่อนได้แข็งได้ส่วนท่านมหามีสุดยอดที่สุดของที่สุดสุภาพกราบได้อย่างไม่สงสัยคือท่านมหามีมหัศจรรย์ คำสอนของพระพุทธเจ้าก็คือพระธรรมพระใดอ้างว่าถ้าพระอนาคามีหรือพระอรหันต์อยากกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก็กลับมาได้ และกลับมาเกิดหลายครั้งแล้วเท่ากับว่าพระนั้นทำการแสดงธรรมที่ขัดแย้งกับคำสอนของพระพุทธเจ้า ว่าคำสอนของพระนั้นเป็นความจริงยิ่งกว่าคำสอนของพระพุทธเจ้า การอ้างว่าพระเห็นความจริงเช่นว่านั้นยืนยันว่าความจริงเป็นเช่นนั้น มีผลหรือมีความหมายเท่ากับว่าพระนั้นอวดอุตริมนุสธรรมว่าตนมีอนาคตังสญาณสามารถรู้เห็น การกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ของพระอนาคามีและพระอรหันต์ ถ้าไม่มีคุณวิเศษเช่นนั้นอยู่จริงแล้วพระนั้นน่าจะอยู่ในฐานะเป็นปราชิกพ้นสภาพการเป็นพระภิกษุแล้ว อย่างนี้อาจเรียกว่าผิดหรือบิดเบือนโดยสุจริตใจคือเชื่อว่าตัวเองทำถูกทำดีแล้วแต่ไม่รู้ว่าตัวเองผิด ถึงแม้ว่าพระท่านจะไม่สึกหรือลาสิกขาแต่ได้ออกไปเข้ากับลัทธิอื่นก็ถือว่าขาดจากความเป็นสงฆ์แล้วในพุทธกาลและมีกล่าวไว้ และในกรณีนี้ถ้าจะหวนกลับก็จะต้องบวชใหม่จะมาเองไม่ได้แต่ถ้ายึดเอากฎหมาย ก็ต้องขาดแล้วจากครูอาจารย์ด้วยเหตุคือหนังสือสุทธิขาดสังกัดที่อยู่อาศัย กับการแต่งกายแบบสงฆ์จึงไม่ชอบแต่การสอนผิดต้องแยกออก การที่สอนผิดเพี้ยนจึงไม่ผิดในพระธรรมวินัยด้วยขานว่าไม่มีข้อกำหนดอยู่ ฉะนั้นความผิดจึงมีอยู่แค่แต่งกายเลียนแบบสงฆ์ หลักการตรวจสอบพระธรรมวินัยควรเป็นเรื่องที่สงฆ์กระทำต่อพระภิกษุ ฆราวาสคิดว่าภิกษุกล่าวธรรมคลาดเคลื่อนควรนิมนต์พระผู้ใหญ่หรือให้ภิกษุด้วยกัน กล่าวต่อภิกษุผู้กล่าวธรรมคลาดเคลื่อนและนำไปสู่การตั้งอธิกรณ์ เพื่อให้เป็นแบบอย่างที่ควรกระทำต่อพระภิกษุจะเหมาะสมกว่า ฉะนั้นปัญหาคือจะแก้ยังไงแล้วที่สำคัญดันเผยแพร่ในนามบริบทของสาวกของศาสนา ตอนนี้น่าจะเรียกว่าสมณะนักบวชแต่ไม่ใช่พระภิกษุหรือเปล่า แต่ชาวบ้านและตัวพระท่านเชื่อว่าตัวเองเป็นพระที่ดีและสอนดีมาก ท่านทนายและมหาหมีมีความรู้แตกฉานมากขอกราบด้วยความเคารพในองค์ความรู้ของท่าน ขอให้มีคนเช่นท่านมากๆด้วยเถิดเพื่อร่วมกันปกป้องพุทธศาสนา